นี่ก็เป็นแผนกตัด พวกสายยางสายส่งนะครับ นี่ครับสายยางเราส่งทุกวันครับ สายยางฟ้าสายยางใสสายดูดสายยางเขียว มีทุกไซส์ทุกขนาดครับ ตัดขายตั้งแต่1 เมตรจนถึงมอนเต็ม100 เมตรนะครับลูกค้าสนใจความยาวขนาดไหนครับก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะครับนี่สายยาง ไปนะครับตามมาเลยครับเราจะมีเป็นสายส่งน้ำ นี่ครับคือสายส่งน้ำต่างๆสายส่งน้ำทีวี สายดับเพลิงสายส่งน้ำผ้าร่มนะครับเรามีสต็อก ทุกไซส์ทุกขนาดครับอันนี้เป็นผ้าร่มนะครับ ลูกค้าสนใจความยาวขนาดไหนครับมีตั้งแต่1 เมตรถึง100 เมตร เช่นกันครับมอนเต็มก็100 เมตรนี่ครับเป็นเครื่องตัดได้มาตรฐานของเราเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะได้ไม่ครบนะครับได้ครบเป๊ะๆต่อไปนะครับ นี่ครับเราก็แพ็คของส่งกันทุกวันเลยครับ ต่อไปนี่ก็เป็นพวก ปูบ่อนะครับตะข่ายกันนก มุ้งไนล่อน ลูกค้าสนใจแล้วก็สอบถามมานี่ครับสินค้าเรามีครบทุกอย่าง พนักงานก็กำลังตัดสายลม ก็ตักปุ๋ยอะไรนะครับก็ว่าไป ลูกค้าอยากได้สินค้าชิ้นไหนที่เกี่ยวกับการเกษตรนะครับก็สอบถามเข้ามา กับน้องๆแอดมินนะครับโทรเข้ามาสอบถามหรือจะแชทในเฟซแชทในไลน์ครับมาสอบถามก็ได้จะมีพนักงานตอบตลอดครับ ก็ทางนี้ครับ แต่ทางนี้ก็เป็น แพ็คสินค้านะครับก็คือพวกชิ้นเล็กๆต่างๆครับก็จะมาตรงนี้ เรามีสต็อกเยอะมากครับพวกยาบำรุง ยากำจัดศัตรูพืชครับก็มีครบครับ ถึงช่องนี้นี่ครับก็จะเป็น เกี่ยวกับปั๊มสามสูบต่างๆครับปั๊มสามสูบเครื่องล้อมบัวอะไรต่าง มีครบครับลูกค้าสนใจสินค้าที่ไหนครับลองแชทมาสอบถามว่า ลูกค้าต้องการชิ้นนี้ของสิ่งนี้ร้านเรามีไหม ลองแชทมานะครับทางร้านเราจะตอบและให้คำแนะนำทุกอย่างครับเกี่ยวกับสินค้าที่ลูกค้าต้องการนะครับก็ยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับขอบคุณครับ